สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยามเย็นนะฮะ ให้อาหารปลานะครับ ยามเย็นนะครับ เมื่อเช้า เราได้ทำการถ่ายน้ำไปแล้วนะฮะ ถ่ายอีกแล้วครับ น้ำปลา วันนี้วันที่สิบกันยานะฮะ ถ่ายก็ถ่ายบ่อยเหลือเกินฮะ ก็ อย่างว่าเนี่ย เราไม่มี ระบบกรองน้ำ เราก็ต้องขยันหน่อยเอ่อผมก็ไม่เป็นไรฮะ เราก็อาศัยเน้นความขยันนะครับ อยู่ว่างๆด้วยฮะ แล้วเมื่อเช้าผมก็ให้ยาเอ่อ ยาเห็บอะครับ ใส่ใส่ใส่ไปในน้ำแล้วผมก็ ใส่เอ้ยแล้วผมก็ถ่ายน้ำอ่าหนึ่งชั่วโมงผมก็ถ่ายน้ำเมื่อเช้าก็ให้ยาเห็บไป อ่า ให้แบบ ให้ไปก็ก่อนหน้านั้นก็ให้ไปแล้วไง แล้วเมื่อเช้าก็ใส่ไปอีกใส่ยาเห็บไปอีกใส่ไปในน้ำเผื่อมันมันมันวางไข่ไง อ่า มันจะได้ เอ่อกำจัดไข่พวกไข่เห็บไข่อะไรเงี้ยตัวเห็บด้วยเผื่อมันจะหลงเหลืออยู่ อ่าเราก็ทำการให้ไปเมื่อเช้าแล้วเราก็หนึ่งชั่วโมงเราก็ถ่ายน้ำออก แล้วก็ ถ่ายน้ำเสร็จปุ๊บเอาน้ำใส่แล้วผมก็ใส่ยาเหลืองไปอีกครับ อ่าเพื่อบำรุงไปเลยมันมันใส่ได้ประมาณสักอาทิตย์นึงก็ใส่ทีนึงก็ได้ครับยาเหลืองอะฮะ บำรุงรักษาปลาเผื่อปลาแบบ รอยขีดข่วนไงตัวปลาไงบางทีมันไป ว่ายไปชนไอ้พวกขอบบ่อมั่งหรือไอ้กิน ตะไคร่ตามบ่อตามอะไรเงี้ยปากเผื่อปากปลามันเป็นไอ้แผลอะไรเงี้ย จะได้บำรุงไปเลยอ่าทำทำไปแล้วอะถ่ายน้ำไปแล้วก็บำรุงไปเลย ก็เมื่อเช้าไม่ได้มา รีวิวหรือว่าถ่ายให้ดูนะครับตอนที่ถ่ายน้ำปลานะ เดี๋ยวรอว่างๆก่อนเดี๋ยวถ่ายน้ำอีกรอบนึงเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าผมทำการถ่ายยังไง อ่านะครับ เอ่อคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับมา รีวิวเอ้ยบอกมารีวิว <laughs> มาถ่ายให้ดูว่าให้อาหารปลายามเย็น อะไรแบบนี้ครับเมื่อเช้าปลาทองเนี่ยมัน มันมันเหมือนป่วยๆนะครับแต่ตอนนี้ ตายไปแล้วผมก็ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไรนะฮะเสียดายผมอะโหเลี้ยงมาตั้งนาน ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ที่เหลือก็ดูแลให้ดีที่สุดผมอะ แค่นี้ครับไปก่อนนะครับขอบคุณครับ